สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำภาพนี้นะครับ เปลี่ยนรูปภาพเรานะครับ ให้กลายเป็นภาพนี้นะครับเปลี่ยนรูปภาพธรรมดาของเราให้กลายเป็นภาพน่ารักสไตล์พิกซ่าแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกอีกหนึ่ง prompt นะครับ ที่เปลี่ยนจากโลโก้ Facebook ให้เป็น Instagram นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมือถือธรรมดานะครับ ให้เป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ หรือเพื่อนชอบ สิบหก Pro Max ก็ได้นะครับ แล้วก็จะทำสีสันให้น่ารักนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เพื่อนๆจะทำในมือถือหรือว่าทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลย แล้วก็ prompt นี้จะเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ จะไม่ใช้ ChatGPT ก็ได้ จะไปใช้ในที่ใดก็ได้นะครับ โอเค ผมก็ได้เขียน prompt เอาไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาใช้ prompt นี้ได้นะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็จะมาสร้าง prompt เลยนะครับ โดยผมก็จะแนบรูปภาพเดิมของเขาผมผมเข้าไปด้วยนะครับ นี่แนบรูปภาพ แล้วก็จะขอเปลี่ยนชื่อ Instagram หน่อย เอาให้เข้ากับช่องหน่อยนะครับ อ่า นี่เอาให้เข้ากับช่องหน่อย มาดูกันว่าภาษาไทยเขาจะเขียนได้ดีเท่าภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเขียนเป็นภาษาไทยเลย อ่า พร้อมแล้วเราก็จะกดส่งไปเลยเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆจะทำในโทรศัพท์มือถือหรือว่าทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็ prompt นี้นะครับ เพื่อนสามารถเอาไปทำในโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ChatGPT ซึ่งก็มีหลากหลายโปรแกรมเลยที่สามารถทำได้นะครับ โอเค ถ้าแบบฟรีเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะได้รูปมานะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราส่งรูปนี้ไปนะครับ แล้วก็สั่งให้เขาสร้างรูปภาพตามนี้นะครับ ผลงานที่ออกมาก็ได้แบบนี้เลยนะครับนี่ท่าทางขี้เล่นนะครับ ถือ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ เนี่ยนั่งอยู่บนโลโก้ Instagram นะครับ แล้วก็มีตรงนี้มีตำหนินิดนึงครับ นิดหน่อยนะครับ ตรงภาษาไทยที่เขาเขียนไม่ชัดมาก แต่ก็พอได้ครับ ให้อภัยได้ โอ้โห ก็สวยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเอาพร้อมไปทำตามได้นะครับ ผมขอบันทึกรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละโอเค นี่นะครับ เท่มากเลยครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์หรือกดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ